เดี๋ยวนี้บ่
โอเคเนาะเฮาก็จะได้มอบเงินจำนวนนี้จำนวนเงินก็500,000เนาะพ่อเนาะ
ตาย
โดย
ให้กับทางบ่จิตเพิ่นไว้ค่าน้ำมันเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่เพชรมณีหลายๆเนาะ
เจ็ดมานี้เนาะ
เงินนี้ก็เป็นเงินของแม่เพชรมณีเนาะ
โดย
โอ
โดยอ่ะได้มอบให้บ่ต้าเนาะบ่จิตเนาะ
้ โดยโอ้ยดีใจได้พี่น้องเอ้ย
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกายยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องการมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็อยู่ที่บ้านแก้งกะเป่าเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะการมื้อนี้บ่าวแสนก็มีโอกาสได้ มาเนาะมาที่บ้านแก้งกะเป่าอีกมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวแสนก็เดินทางมาหาครอบครัวของแม่ตู้คูณนั่นแหละเนาะก็คือมีทางอันผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะทางบ่จิตเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมา มอบให้กับทางแม่ตู้คูณเนาะเฮาก็เลยมีโอกาสได้ มาเลาะเที่ยวชมบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำโขงอีกมื้อนี้พ่อน้องเนาะก็เป็นจังไดเด้พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเป็นจังไดเนาะสบายดีบ่เนาะเพราะว่าทางบ่แสนก็ตั้งแต่โลเนาะที่บ่แสนกลับมาบ้านเนาะแต่ก่อนบ่แสนก็เคยไปทำงานทำการอยู่ไทยเนาะก็บ่แสนกลับมาอยู่บ้านก็หลายปีได้แล้วพ่อน้องเนาะประมาณ2-3 ปีเนาะอาจจะได้พ่อน้องเอ้ยก็มื้อนี้บ่แสนก็มีโอกาสเนาะสิได้พาพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งเที่ยวชม บรรยากาศแม่น้ำโขงนี่แหละพ่อน้องเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีขนาดเลยพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> ทางวจิตวาต้าเพิ่นก็คืออันเพิ่นก็พาถ่ายพากันถ่ายอัน บรรยากาศเนาะบรรยากาศเขาเจ้าพากันตึกอยู่ตึกปลานี่แหละพ่อน้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้เนาะว่าซั่นก็มีของขวัญให้กับทางอันบ่าวจิตบ่าวต้าเพิ่นพ่อน้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้ดอกเนาะว่าสิมีของขวัญให้เพิ่นเนาะมีทางแม่เพชรมณีเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาผ่านทางบ่าวแสนเนาะให้บ่าวแสนมอบเงินให้กับทางบ่จิตบ่ต้าเพิ่นพ่อน้องเอ้ยเนาะก็ไปรุ่นเบิ่งนำกันเลยพ่อน้องเนาะว่าสิ เพิ่นขับบ่จิตบ่ต้าเพิ่นสิได้ผู้ละเท่าไหร่เนาะมื้อนี้บ่แสนก็มีของขวัญให้กับทางอัน บ่จิตบ่ต้าเพิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าทางบ่ต้าทางบ่จิตเนาะก็เคยมีของขวัญให้บ่แสนมาก่อนน่ะเนาะแต่มื้อนี้บ่แสนก็สิได้ มอบของขวัญ ให้กับเพิ่นคือกันเนาะมื้อนี้ก็ <laughs> ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณแม่เพชรมณีหลายๆเด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาเป็นค่าน้ำเมืองน้ำมันแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาว ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะขอขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะขอให้แม่ได้บุญหลายๆเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเด้อแม่เด้อเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะสาธุเนาะขอขอบคุณขอบคุณที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเลยเนาะก็คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็คือว่าอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อนข้างที่จะมีเสียงน้ำในจักหน่อยพ่อพี่น้องแล้วก็เสียงเรือเนาะ ก็คือทางอันพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็มาหาอยู่หาปลาน้ำนี่พ่อพี่น้องเอ้ยตึกปูตึกปลาน้ำเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาอันวาจิตวาต้าเพิ่นเนาะ โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีวาจิตวาต้า
สบายดี
โดยสบายดีสบาย
โดยสบายดี
โอ้ไปจะได้วาต้าวาจิต
ไปเบิ่ง
มีแต่ผู้สาวหาปลาพี่น้อง
เพิ่นจับปลาบ่แซนเลย
เอาจับป่าบ่
ไปหยอกผู้สาวอยู่ห่างบ่กล้าพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่จิตเพิ่นบ่มั่นใจเนาะแต่ก็บ่จิตเพิ่นนี่ค่อนข้างหยอกผู้สาวเก่ง
<laughs> เอาสาวเก่งบ่
จักสิเป็นผู้สาวหรือเมียเขาพี่น้องบ่กล้าหยอก
อ๋อเนาะบ่กล้ายอมนะ
เลยบ่กล้าหยอก ก็โอเคบ่แซนเลยบ่ต้าไปล้างมือก่อนเด้อ
ล้างมือเป็นยังคือล้างมือวะตา
จับปลาเนาะเพราะว่า
คือเดี๋ยวว่าหยอกผู้สาวดิ
อ๋อเจ้าป่าบ่ ผู้พ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็พากัน ตึกปูตึกป่าเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะ
อ๋อไม่บ่เสร็จ
โดยไม่บ่ว่าจิต กามื้อนี้ว่าจิต วาต้าเนาะ ยังเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมี ของคอนของหยังอยู่ให้เนาะ
เอามีของคนดีกว่า
<laughs> เนาะพ่อพี่น้องเนาะบรรยากาศดีขนาดเนาะวาต้าเนาะ
แม่นแม่นงาม
วาต้าฮู้ว่าแสนมีของขวัญไหนมื้อนี้นะ
ทางนั้นสิ เอาแล้วมีของขวัญยังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> รุ่นอีกแล้วเนาะ
โดย ไอ้ของขวัญยังไงพ่อแทน
ยังบ่ทันบอกเนาะ
อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> หูเนาะตึกปูตึกป่าได้บ่เนาะนี่เนาะ เบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อโอ้ปลาอย่างเด้นี่ โอ้พ่อพี่น้องเนาะปลารถเนาะแม่นบ่
แม่น
<laughs> ปลาซิวบ่นี่ ปลาซิวพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อมื้อนี้ปลาใหญ่บ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปหาหม่องนั่งก่อนเนาะหม่องนั่งคุยอารมณ์เหมือนกับอาทิตย์กันเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีสบายดีที่เรื่องเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะโดย
พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย การมื้อนี้เฮามายังบ่ตะ
มา
มาแกงกระเบาเนาะพ่อ
เก่งกระเบา
อยู่แค่กระเป๋าเนาะบ่ตะเนาะ
แม่พี่น้อง แม่นแกงกระเบา ก็
อยู่แค่
หลายๆคนก็อาจจะฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องบางคนก็ แกงกระเบาอะไรก็หรือว่าตาดแกงกระเบาเนาะก็มีหลายชื่อแล้วก็ทั้งฝั่งไทยพุ่นก็เพิ่นสิเอิ้น
อ๋อ
ถ้าบ่ต้าถามเนาะถามคนตึกป่าเพิ่นว่า
โดย
ก็ทั้งนั้นก็แกงกระเบากันนะบ่จิต
ในกระเป๋าคือกันเนาะ
แม่นนะแต่อันสำเนียงการเว้านะ ที่ บ่คือกันแน่จักหน่อยแม่นเพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็เป็นทางฝั่งไทยเนาะ
บ่คือกันเพราะว่าตะ
ทางอีสาน
ก็
โดยเนาะ
เนาะ
แม่นทางฝั่งไทยอีสานและบ้านพี่เฮือนน้องเฮาแหละทางนั้นก็เนาะ
<laughs> โอ
โอ้ย
้ โดยเนาะ
โดย
กะ
ก็มีหยังบ่เสร็จเอามากินมื้อนี้น่ะ
โอ้มีกระต้มขนมนี่แหล้วพ่อพี่น้องเนาะ
กินขนมเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เฮากัน
อันนี้แม่นขนมหยังพี่เนาะ
ขนมพ่อพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ว่าแสนทางว่าแสนก็มีอัน
บ่ใช่
ของขวัญเนาะ
ดีเนาะ
ของขวัญใช่ป่ะ
ของขวัญตลอดบ่แสนนี่โอ้ยดีใจเลยเนาะ
ของขวัญพ่อพี่น้องเนาะ ประมาณคำว่าต้าเนาะแต่ว่าเฮาก็
เบิ่ง ขออนุญาตนี่ไม้ปิ่นมานี่ก่อน
พักก่อนเนาะ นั่งอารมณ์กันจักหน่อยก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
จังสิเอาให้เพิ่นน่ะนะ
น้ำห้อมไว้มากินบ่
น้ำบ่ได้ซื้อ
ฮ้อนได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า
อากาศร้อนเนาะ
ถึงแม้ว่ามันสิบดๆเนาะแต่แบบมันอยู่ในโคนงูหินนะมันเก็บความฮ้อนไว้โดนเนาะ
แม่นก้อนหินใหญ่เนาะ
แม่นทายออกมาพ่อแม่พี่น้องฮ้อน
เห็นได้มาใต้กินขนมยังกันน่ะ
ก็จักสิว่าจังใดเนาะ
เพิ่งบ่ข้างเพิ่งบ่พี่น้อง
แม่นขนมเปียงเพิ่งบ่หรือว่าจังใด
แต่ว่าบ่แสนอันนี้คือสีเอิ้นข้าวต้ม
ขนมมกเนาะขนมห่อนะ
ขนมมกเนาะพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยทางพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ เอิ้นว่าจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะนี่
ขนมห่อมกบ่เสร็จเลย
ขนมหอมมกบ่เอาตา
อ่ะ
ใส่มะพร้าวพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ใจนะเพื่อนใจเนาะ
แม่นเอิ้นใจเอิ้นใจ
ใจบ่
ไหนแค่นี้เนาะพอพี่น้องเนาะมาเลยพี่น้องเลยตอนนี้ก็อยู่ที่อันน่ะ
โดย
เก้งกระเป๋ามาแต่เวียกพี่น้องเลยก็เลยถือโอกาสมานั่งชมวิว
แม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ความจริงว่าแชงก็อยากนั่งเป็นหลังมาพุ่นแหละพ่อน้อยแต่ว่าภาพมันย้อนแสงเนาะ
โอ้จะท่อนแสง
แม่นครับเขาก็เลยแบบหันหน้ามาพี่คือเก่า หันหลังมาพี่คือเก่า
บ่เนาะ บ่ต้าคิดว่าบ่เซียนเพิ่นมีของขวัญเพราะว่ามื้อนั้นน่ะนะพากันกินหมากมี่เอ้ยพากันกินหมากอันทุเรียน
หมูม่วง อ๋อบอกทุเรียน
พากันกินหมากทุเรียน
ไม่ให้กินหมากทุเรียนทำไมเนาะเนาะ
คิดว่าเฮ้อเพิ่นสิเอาหมากทุเรียนมาสู่กินอีกบ่เนาะมาแล้วว่าถือขนมนี่มาสู่กินโอ้ย บ่แม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี่ก็
ตอนนี้ก็ซื้อให้กินทุกบ่ได้นะหมากทุเรียนก็อะไรนะ
กันเบิดเลยเนาะขี่รถตากแดดหลายเนาะบ่เซียน
แพงโพดเนาะบ่แท้
แพงนะ แพงนะ
บ่เซียนชื่อมื้อนั้นเบิดเท่าไหร่วะ
เบิด300,000พอเนาะเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ700กว่าบาทนี่แหละพอเนาะเอ้ย้
โอ้ พูด โอ
300,000เพราะว่าแสนซื้อ2กล่องเนาะ
โดย ถ้าช่วงใดเรทเงินลงคือช่วงนั้นนะห่วยเนาะบ่แทน1,000พุ่นเนาะ
กล่องนึง แม่นะ
โดย1,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้
สองอันเนาะ
ก็ช่วงนี้
สองก้อนไปน้องเอ้ยเนาะสอง
แม่นสองก้อน1,000 บาท
อยากกินหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีเงินซื้อ
โดย
มาที่คือบ่เชื่อมาใช่กินน้ำแน่
บ่คิดบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย นั่งแบบนี้จะบ่งามเลยพี่น้องเลยแต่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
สุคือว่าแบบ
โดย
ซุมื้อนี้คือบ่จิคือจะว่ามีข่าวดีบ่
ยังเขาอยู่ยังสิมีหยัง
ฮะ
มีบ่ว่าตา
จังหวะแล้วเนาะเพราะว่าบาต้าน่ะบาต้าเองน่ะบ่เคยแบบผู้อย่างน้ำมูดอกเลยพี่น้องเลยเนาะ มีแต่ว่ามุมมาลักจวดนะโอ้ยจะเลยอยู่
เขา คือทางบ่แสนเพิ่นมีของขวัญให้แน่เนาะ
โอ้ ว่าทางบาต้าเองก็
โดย
แบบบ่ได้ค่อยตื่นเช้ามากับบ่จิตบ่แสนเพิ่นนี่สิไปสู้กันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีแผนหยังเพิ่นก็สิวางแผนกันก่อนได้เนาะ
แม่นโอเคจ้ะเนาะเฮาก็สิได้เข้าเรื่องกันเลยเนาะพ่อน้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะมีจุดประสงค์ที่ว่าแสนได้ถ่ายคลิปหรือว่าอัดคลิปไว้แบบนี้เนาะ
โดย ได้ป่าเนาะ
เฮาก็มีของขวัญให้ทางบ่าวต้าบ่าวจิตเพิ่นเนาะ โดยก็
ดีใจพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็นของขวัญเป็นค่าน้ำมันเนาะ
โอ
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแสนเนาะให้บ่าวแสนบอกว่า
้ โดย เนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดย
มามอบเป็นค่าน้ำมันให้ทางบ่าวจิตบ่าวต้าเพิ่นเนาะ โดยก็เป็นเงินของแม่เพชรมณีเนาะบ่าวต้าเนาะ
โอ้
เพชรมณีอยู่ต่างประเทศบ่าวต้า เนาะ
โดย
เฮาก็สิ
เตรียมใช้ถุงเสื้อไว้เลยพ่อแม่พี่น้องโอ้
โอ้ อาจารย์เกียร์มาแล้วพี่น้องเนาะนี่
ยเนาะ จักพันเด้มื้อนี้เนาะ
พี่น้องเนาะ คือ อยู่ในนี่1 ล้านพี่น้องเนาะ
ดีใจแล้วพี่
โดย
1 ล้าน
น้องดีใจแล้ว
ดีใจเนาะยิ้มเป้ยเลยดิ
1 ล้านแต่ว่า เขาสิแบ่งให้อันว่าจิตว่าต้าเพิ่นน่ะ คนละ500,000 เนาะ
โอ้ จำนี้ก็ดีใจแล้วพ่อ
บ่แม่นว่าให้
ก็ดีใจ
พี่น้อง
บ่
พี่น้อง
แม่นว่าให้ผู้เดียวได้พ่อพี่น้องเนาะให้ แบ่งกันเนาะแบ่งกันพอได้
โดย
ค่าน้ำมันเนาะว่าตาเนาะก็คือว่ารายการเดินทางเขาก็ต้องมี
แม่นแม่นแม่น
ค่าน้ำมันว่าซั่นเนาะแต่ละมื้อก็ได้
ไปมาทางใดก็
แพงแพงบ่เสียน้ำมันเดี๋ยวนี้น่ะยอม
ก็เมื่อเช้านี้ว่าแสนเติมน้ำมันก็พอดี 70,000 พอดีพอไปหน่อยเนาะ
แม่นเต็มทาง
ขนาดรถจักรบ่
รถจักรพอไปหน่อย
ขนาดรถ
เต็ม
ถ้าว่า
จักรบ่
ทางเนาะ
รถใหญ่จักสิส่ำใดเนาะ
รถใหญ่นี่ก็คือเว้าเลยเนาะก็4-5 แสน7-8 แสนพุ่นแหละพ่อพี่น้อง
แม่นเนาะก็คือว่าอะไรน้ำมันแพงก็
แม่น
แต่ว่าก็ยังมีความใฝ่ฝันอยากได้รถใหญ่คือเก่าไปหน่อยเนาะ
เนาะไป
แต่ว่าก็ยังบ่ครึ่งทางหรอกไปหน่อยเนาะ
แบบ มันแดดเนาะมันแดดมันร้อนมันนายแหละไปก็
แม่น มันฮ้อนน่ะนะพอไปหน่อยเนาะ
จมเว้าหยอกกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นก็หยอกกันไปแต่ในมือกันเนาะแต่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
เนาะ โดยโดยโดย
โดย
ก็ว่าได้ก็เป็นความฝันเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นแม่น
แต่ก็ ว่าได้ก็ยอมรับอยู่พี่น้องเอ้ยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ดอกเนาะ
เนาะ
แม่นแต่ก็สู้สู้ไปพี่น้องเอ้ยเป้าหมายของชีวิตเนาะถ้าบ่มีเป้าหมายบัด
โดย
ว่าได้ก็เอา
เฮามีแฮงบันดาลเฮาต้องมีแฮงบันดาลใจให้เฮาสู้ต่อไปว่า
แม่น
โดย
ซั่นเนาะ
ๆๆๆๆๆ
ถ้าเฮาบ่มีความใฝ่ฝันหยังก็จักเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะบ่ได้ก็
แม่
แม่น
<laughs> คนเฮามันต้องมีความใฝ่ฝันไว้อะนะพ่อพี่น้อง
คือเว้าแล้วก็แบบ แต่ละคนเนาะชีวิตมันก็บ่แน่บ่นอนคือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่นแม่นแม่น
ผมเฮามีชีวิตบ่
ก็เนาะ พวกมามีชีวิตก็แต่ก็พวกเรามีโอกาสอะนะเฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่ว่าเนาะเฮาต้องการแม่น
ใจอยาก
แม่นแม่น
ใจมัก ถึงว่ามันสิประสบผลสำเร็จบ่หรือว่าบ่ประสบผลสำเร็จบ่เนาะสิได้ไวได้ช้าจั่งใดก็เฮ็ดอะนะ
พยายามต่อไปเนาะบ่
เอา
แม่นสู้ไป
ตาเนาะ
ลงมือได้เฮ็ดได้ก็ดีใจเนาะพ่อ
แม่นแม่น
แม่น
แม่น
พี่น้องเนาะ
ก็ใครว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเนาะบ่ได้ก็แต่
แม่นๆๆ
ดีกว่าเราบ่เฮ็ดหยัง
การเรื่องการช่วยเหลือเฮานี่ก็ถือว่าเฮาก็พยายามเนาะทำดีไปตลอดนั่นแหละเนาะ
โดย แม่นแม่น
โดย
เฮ็ดไปซั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวแสนเองก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ก็พออยู่พอกินน่ะนะ
แม่นแม่นครับคนธรรมดาเนาะธรรมดาคนธรรมดาสามัญเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
คิดเห็นแม่นคิดเห็นที่ว่าผู้เพิ่นที่ยังบ่ทันมีนะผู้ที่บ่ทันมีเพิ่นที่ทุกข์ยากขาดเขินกว่าเฮานี่ก็ยังมีหลายอะนะ
แม่นแม่น
โดยเฮาก็อยากแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่า ส่งมาให้เนาะนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาบ่าวแสนเพิ่นนับเงินดีใจแล้วเนาะเฮ็ดนับเงิน
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮาก็จะได้มอบให้กับทาง
โดย เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวจิตก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้ว่าจิตสิมีคำเว้าบ่
โดย
โดย
บัดนี้เนาะ
ให้บ่าวจิตก่อนเนาะ
นั่งลูกกระเจพ่อแม่พี่น้องนั่งลูกกระเจรถ
คดได้บ่ได้
ฮะ
คดได้
กดบ่
แม่น
บ่มีทางกลับเลยเนาะมีรถเมื่อใดบ่เสียได้บ่
โดย
โอเคเนาะเฮาก็จะได้มอบเงินจำนวนนี้จำนวนเงินก็500,000เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ตาย
โดย
ให้กับทางบ่าวจิตเพิ่นไว้ค่าน้ำมันเนาะก็ต้องกราบขอบคุณแม่เพชรมณีหลายๆเนาะ
เฮ็ดมานี่เนาะ
เงินนี้ก็เป็นเงินของแม่เพชรมณีเนาะ
โดย
โอ
โดยอ่ะให้มอบให้บ่าวต้าเนาะบ่าวจิตเนาะ
้ โอ้ยโอ้ยดีใจเด้พี่น้องเอ้ย
โดย ดีใจเนาะบ่จิตโอ้
ก็แม่นพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินเนาะที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้เนาะเป็นค่าน้ำหมอกน้ำมันพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็เว้าบ่ค่อยเก่งจังใดก็ว่าแล้วก็คำที่เว้ามาก็เว้าออกจากใจเบิดทุกสิ่งทุกแนวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ดีมุกดีใจเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเอาเงินเอาคำให้ใช้จ่าย
โดย
เป็นค่าน้ำหมอกน้ำมันในการเดินทางซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่นก็บ่ได้ค่าน้ำมันดอกเนาะ
ไปเตะแม่นไปเตะละมื้อก็
ทั้ง รวมถึงทั้งค่าน้ำหมอกน้ำมันแล้วก็อยู่ค่าอยู่ค่ากินเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ก็ก่อนอื่นเนาะพี่
แม่น
แม่น
น้องเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะแม่เพชรมณี
เนาะ โดย
หลายหลายเด้อเนาะที่ว่าฝากเงินฝากคำเนาะมาให้กับทีมงานเนาะมาให้กับเบาจิตที่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้แม่เพชรมณีเนาะ
โดย โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุเนาะพี่น้องเนาะดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ย
โอ้ ว่าจะจ้อยเนาะวันชิ้นไปกับ
โดย
ว่าออกจากใจพี่น้องเอ้ยว่า
พี่น้องเนาะ
เนาะ
ออกจากใจคักแน่พี่น้องเอ้ย
บ่จิตเพิ่นนี่เป็นหมอสูตรหมอช่วยได้อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนว
ว่าที่เลย
โดยโดยโดย
นี้
ว่าจะจ้อยเนาะอาเสียเนาะวันนี้เขาก็จะ
แม่น
ว่าต้าวันนี้ผมพี่น้องเนาะ
โดย
ว่าต้าเนาะ
เนาะขอบมุกขอบใจเนาะ แม่เพชรมณีเนาะบ่าวแสนแม่เพชรมณีมื้อนี้ก็ได้ก็ขอบมุกขอบใจเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะแบ่งปันกันนั่นนี่แหละ
โดย โดย โดยเนาะ โดย
ก็ถึงว่าเนาะ เงินนี่ ก็สิหลายเติบได้เนาะสำหรับซุมเฮาเนาะบ่
ลาย
หลาย
จิต
ลายอะไร
หลายหลายพี่น้องหลาย
เพราะว่า
ลายว่าต้า
เคยนับเนาะเคยนับเงินแต่แบบให้ผู้อื่นนะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แต่ก็โดนๆเนาะจังมี
คือหนึ่งเนาะ
ผู้ฝากเงินมาให้จังซี่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลายเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะแม่เพชรมณีหลายหลายเนาะขอให้แม่เนาะพบพ้อแต่สิ่งดีๆไปมาทางใดก็ขอให้แม่เนาะตลอดปลอดภัยให้อายุมั่นขวัญยืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย เป็นวันนี้ โดย
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตครอบครัวของแม่เด้อเนาะเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้รุ่งให้เรืองให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
ดีใจเนาะบ่าวต้าก็จักสิเว้าสิว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่
แม่น
โดย
คำอวยชัยอวยพรเนาะดีๆออกมาจากใจแหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
โดย
เนาะก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเนาะถ้ารวมถึงบ่แสนนำแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเนาะเขาเข้าใจว่าต้าได้เนาะ
โดย ให้ได้อาศัยไผเพิ่งกันเนาะ
โดยโดย
แม่น
เงินนี่ก็โอ้ย
ว่าต้าเพิ่นกาเนาะโอ้ยโอ้ยเอาพรมาจ้อยเนาะว่าต้าเนาะ โอ้
<laughs> ก็
เนาะ
คือแม่น
เว้า ออกมาจากใจเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เว้าไปซั่น
โดย แม่นแม่น กาบ่แซนก็คนนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่เพชรมานี่คือกันเนาะเพิ่นก็ ไว้ให้บ่แซนเป็นค่าน้ำมันคือกันเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเนาะขอให้แม่มีแต่อายุมั่นขวัญยืนเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะทำหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการอะไรเนาะ
สาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องบุญค้ำบุญสู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยสาธุเนาะ ขอบคุณคุณ โดย
เงินที่ว่าเพิ่นให้มาเนาะเฮ็ดบุญมาก็ซ้ำเฮ็ดบุญทำทานมาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
เนาะ เงินจำนวนนี้เราก็สิเอาไปใช้เป็นทางที่เป็นประโยชน์อะไรเนาะว่าต้าเนาะ
โดย แม่นก็ขอให้บุญกุศลเนาะผลบุญที่ว่าเพิ่นทานมาเพิ่นให้มากลับคืนไปหาเนาะเพิ่น
แม่น
แม่นแม่น
ร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจัก
ก็ดีมุกดีใจเนาะว่าต้าเนาะ
แม่น
แม่น
ดีมุกดีใจ
เพราะว่า คือว่าแหละก็เป็นของขวัญว่าต้าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะเพิ่นว่า
โดย โอ
โอ้ย
ฝากมาเป็นของขวั
้
เนาะดีใจเด้
ญเนาะ
โดย
เนาะ
แม่นแม่นของขวัญปีใหม่นะ
เพราะว่าแม่นคือเฮาก็นั่นนี่แหละ
ก็ดีมุกดีใจ
บางคนก็เพิ่นให้มาแล้วนะพ่อแม่พี่น้องก็แบบมันหลายคนจักสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นจังใดนะก็สิ่งที่ว่าเฮาเฮ็ดได้เนาะก็มีแต่ว่าทำความงามความดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทำความงามความดีต่อไปเรื่องช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ว่าตกทุกข์ได้ยากก็อิงตามเนาะอิงใส่
คำขอบคุณ แม่แล้วก็ขอบคุณเนาะว่าต้านะ โดย
แบบพ่อแม่พี่น้องทั่วเบิ่งให้รับชมให้แล้วก็เนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ว่าทั้งต่างประเทศแน่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น แม่น
แบบผู้ใดมีจิตใจดีจิตใจบุญเนาะแบบอยาก ช่วยเหลือจังซี่นะแล้วก็เพิ่นก็เนาะให้เป็นสะพานบุญให้ก็ได้ไปเนาะบ่าวแซน
โดย แม่นไปนะ
โดยผู้ว่าทั้งบ่าวจิตบ่าวแสนบ่าวต้าผู้ไปให้ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเลย
คือ แม่นแม่นทางเราได้เป็นสะพานบุญให้กับทางอัน่
<laughs> แม น
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะว่าตาเนาะ
โดยโดย
ที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นน่ะนะเราก็ดีอกดีใจหลายที่ได้
โดย ว้าวแน่เนาะ
นำสิ่ง ดีๆให้ไปให้กับครอบครัวที่เพิ่นทุกข์ยากขาดเคินน่ะนะแบ่งปันให้กับเพิ่นเราก็ดีอกดีใจเนาะ
แม่นแม่นได้แบ่งปันกันนะ โดย โดย
ก็ได้บุญนำทางอันผู้ที่
ให้และผู้รับ
ผู้ให้ผู้รับเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
ผู้ให้ก็ดีใจผู้รับก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย โดย <laughs> ว่าบ่ค่อยเป็นไปได้เนาะว่าซั่นก็พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเขินกล้องได้จักหน่อย
ก็จังซี่แหละเนาะเขินบ่บ่แซน
<laughs> โอ้เนาะ
บ่ต้าก็เขินคือกันโอ้บ่จิตจักว่าบ่แซนเพิ่นลอยไปจักเนาะนับเบิ่งอยู่บ่จิต
ครบอยู่พี่น้องบ่จิตนับแล้วบ่จิตนับแล้วเนาะ
เอ อ โดยโดยก็เว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะ
ก็คือ โดย
แม่น
โดย
<laughs> ครบเนาะมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย
โดยดีอกดีใจนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ บรรยากาศอยู่นี่ก็
แม่นบรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็
โดยแนมไปทางบ้านพี่เฮือนน้องก็โอ้เนาะเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นจังได๋ว่าตาเคยไปทำงานอยู่ไทยหยังบ่เจ้าก็
เคยไปอยู่นะกะ
เนาะเฮาก็ยังบ่เคยถามจักเทื่อพี่น้องเนาะ
เนาะบ่แซนนะบ่แซนนี่บ่ฮู้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องกะบ่จิตนี่สิฮู้อยู่
<laughs> ไปทำการอยู่ไทยยังบ่เคยถาม แม่นแม่น
กะ
เพราะว่า
เคยไปบ่แซนเลย
หลักๆก็แต่ก่อนเฮาก็บ่ได้ฮู้จักกันกับบ่ต้าเพิ่นพี่น้องเนาะกำลังมาฮู้ค่าเฮ็ดยูทูบเบอร์คือบ่ต้าเคยเฮ็ดคลิปลงไปตอนนั้นแหละเนาะ
โอ้โดย โดย แม่นแม่น
<laughs> แม่นอยู่ กำลังมาฮู้กันนี่แหละเนาะคำว่าบ่เฮ็ดยูทูบเบอร์หรือว่าสายบุญก็คือสิบ่ฮู้กันหรอกพี่น้องเอ้ย
ว่า กำลังฮู้กัน แม่น กันนั้นนี่แหละเนาะ
<laughs> แต่ก่อนเพิ่นก็เห็นเป็นว่าแสนว่ามีหนวดมีเครามัดผมจักเพิ่นว่าโอ้มันย้าน
งานนะญาติ
คือแม่นคือแซวได้เนาะว่าบ่แซนนี่คือสิเลงเด้นะ
ว่าต้าเพิ่นก็เนาะ <laughs>
โดยกบัดพอได้มาฮู้จักกัน
เป็นจังได๋ว่าต้าเห็นว่าแสนในตอนนั้นแบบว่า มีหนวดแล้วก็มีมัดผมจุกเป็นหยังความรู้สึกแบบจังได๋อะนะ
อันนี้คือความรู้สึกแรกเลยแบบว่าโอ้คือสิเป็นแบบ
โดย
คนเลงๆแน่นะพ่อแม่พี่น้องแบบกวนๆเนาะห้าวๆอ่ะนะแต่โอ้บ่ชงสิเป็นแบบเป็นตาแบบ
<laughs>
เป็นสายบุญนะนี่นะแบบถ่ายเฮ็ดเป็นประเภทคลิปหรือว่าเฮ็ด YouTube กับแบบสายเฮฮาเนาะแบบตลกเฮฮากวนๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่พอเพิ่นเป็นสายบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ดีใจเนาะจิตใจ
ใจก็งามงามพี่น้องเอ้ยบ่แซ่น
โดยนะขอบคุณหลายๆเนาะว่าต้าเนาะ
ก็งามพ่อแม่พี่น้อง โดยก็คือว่าแหละหน้าตารูปร่างลักษณะภายนอกเนาะเป็นแค่เพียงเปลือกภายนอกเนาะ
โดย
คนที่ดีที่งาม ก็ออกมาจากใจพ่อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็
โอ้บ่แม่นว่าเว้าดีผมมันบ่เสียให้เงินจักบ่ตาบ่
เนาะก็เบิ่งเอานำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิดีสิชั่วก็บ่โดนมันก็ปรากฏออกมาเองมันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วมาหยอกว่าหัวกันคือเก่าเลย
เนาะ
โดยโดยโดย
พี่น้อง
ว่าอยากว่าหัวกันเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย
แม่น
แม
นำพ่อแม่พี่น้อง
่
โดย
หลายๆเนาะเฮาก็ลนเทื่อเนาะสิได้สิมานั่งอบรมกันน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น จ้า ก็มื้อนี้
จิตใจแม่นจิตใจนะอยากพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมันมีอันงุนหินอยู่ทางกลางแม่น้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อเพิ่นบอกว่าจิต
แม่นคือสิวิวคักเนาะ
โดย
<laughs> คือกล้องเฮาก็บ่สามารถปรับกล้องดังไปได้เนาะ
แม่นพี่น้อง แม่น
พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ๆเราต้องหยุดแล้วก็หยุดเว้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนกล้อง
ก็ โอ
แม่นแม่นแม่น
้ก็ขออนุญาตเนาะ
เป็นหยังเนาะว่าตา
เปลี่ยนท่าก่อน
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
ว่าตา
ปวดแอวแม่
ว่าตาเปลี่ยนท่า
ก็นั่งจังซี่เลยพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะกับบรรยากาศตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็
พี่น้องเอ้ย โดยโดย ก็
ลงมาห่มทำอิฐน่ะเอาพี่น้องเอ้ยแต่ก็ตอนนี้น่ะเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเย็นแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เริ่มเย็นแล้ว
แล้วบรรยากาศดีขึ้นกูเก่าเนาะ
ก็ แม่น ก็ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงบ่แสนเบิ่งโมงดู
อ๋อ 4:25
โอ้ 4 โมง 25 นาที
แม่น ก็คือพา
4:25 นาที
เพิ่นว่า
กันมามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากที่ว่ามาอันน่ะช่วยเหลือเป็นสะพานบุญให้กับอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
อยู่ที่บ้านแก้งกระเบาใต้พี่แหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสมา ได้มาแล้วเนาะก็เลยว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมานั่งชมวิวแล้วก็บ่าวแสนเพิ่นก็แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเนาะคือมามอบเงินมอบคำให้ทางทีมงานเป็นอันน่ะค่าน้ำหมอกน้ำมันพี่น้องเอ้ยก็
แม่น โดย
ว่าแล้วก็เป็นเรื่องดี <laughs> เรื่องดีแฮง <laughs> โดยก็ดีมุกดี่ใจ
แม น
ค่อนข้างว่ามาชี้ก็มาใต้ช่วงนี้ก็
พี่น้อง
ไล่ดูอยู่ได้เลยเนาะค่าน้ำมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น่
แม นพี่น้องเอ้ยก็ ไปได้ มาจนฮอดซุมื้อนี้ก็ย้อนว่ามีอันน่ะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละแม่นแม่น
แม่นมีผู้ใหญ่เนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องและคอยให้กำลัง
แม่น
คือว่าอะไรเพิ่นก็คิดเห็นเนาะ
ใจแล้วก็
แม
แม่นคือ
การเดิ่
น
เห็น
นทางของเราเนาะ
การเดินทางพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเนี่ยน้ำมันเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
โดยบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจนะบ่าวต้าเนาะเบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณาให้เด้อเนาะย้อ่
ของ แม น
แม่นแม่น
นแบบว่า ถึงเพิ่นสิบ่ได้ช่วยมาเป็นเงินนะแต่เพิ่นก็ช่วยเบิ่ง
แม่น
ให้โฆษณาเนาะ
โฆษณาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเ
แม่นแม่นแม่น
แม่นทางทีมงานเราก็ดีใจเนาะว่าตาเนาะ
พิ่นก็อยากให้เนาะแม่นเพิ่นก็อยากให้ได้มีรายได้นะ
อ๋อโดย
จากโฆษณาเนาะ
แม่นแม่น
ก็คือฮู้กันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ด YouTube เนาะแบบเฮ็ดคลิปอิหยังก็อาศัยได้เงินจากโฆษณาแหละเนาะหลักๆก็นะ
แม่นแม่น แม่น
ยอดวิวก็ส่วนหนึ่งโฆษณาก็ส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น ก็
ก็จังใดก็เข้ามาติดตามเนาะรับชมผลงานของ
ทีมงานของเราเนาะ
บ่าวแซนบ่าวต้าบ่าวจิตนี่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ทางช่องบ่าวต้าบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่าวจิตอุทุมพรบ่
โดย เนาะ โปรโมทช่องอีกแล้วเนาะ
บ่าวจิตอุทุมพรพี่น้อง
บ่าวจิตอุทุมพร
<laughs> ว่าได้เข้ามาในช่องของแสนเจ้าไหนโปรโมทช่องกันเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
โดยก็ แบบเนาะยันว่าแบบพ่อแม่พี่น้องคนใดท่านใดนะแม่น
แม่บางท่านบางอาจจะบ่ฮู้เนาะ
บ่บางทีเนาะบ่
เพิ่นก็
แม่นแม่น
โดย
บ่ได้ก็คือน่ะมีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามบ่าวแสนเพิ่นก็หลายกว่าเฮาเนาะ
แม่น
เนาะ
ผู้ที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันติดตามบ่าวจิตบ่าวต้าก็
โดย
เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอันน่ะบ่าวจิตบ่าวต้านี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้
โดยเนาะ
อเนาะ
สาธุเนาะจังใดก็ขอเป็นแรงใจเนาะ
แม
โดย
ขอเป็นแรงใจขอเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าบ่าวจิตแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
่น
มาแชร์คือกันเนาะมาแชร์น้ำพ่อแม่น้องเนาะ
<laughs> โดย
ลืมมาแชร์ไปได้จังไดเนาะนี่
เอาก็ว่าบ่เสียช่องตัวเองเนาะ
ต้องทีก็ต้องอยากให้เอาเพื่อว่าทางพี่น้องพ่อพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ได้กดติดตามนะ
เนาะ
โอ
ก็มีเนาะก็กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้มาแชร์กันได้เนาะ
้ โดย
แม่น
สนับสนุนทางด้านโฆษณาก็ได้พ่อพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ สามารถเนาะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อก็คือ
โดย แม่นแม่น
ทางอันน่ะทีมงานของพวกเราเนาะเวลาอันน่ะทำคลิปเรียบร้อยเนาะก็คืออันน่ะ ถึงว่าสิบ่ได้แชตกันโดยแบบว่าทาง Messenger หรือก็ตามพี่น้องเอ้ยตอบกันนำคอมเมนต์เนาะก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยก็ทาง
แม่นแม่น
แม่นแม่น
แบบว่า
ก็คือว่าอะไรก่อนอื่นเนาะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ
แม่น แม่นแม่น
ทุกคอมเมนต์
โดยโดย
แม่นแม่น
ทุกการติดตามเนาะที่แบบว่าคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้
แม่นแม่นแม่น
ทางทีมงานพวกเราทุกคนนั่นแหละเนาะ
ก็คือทางทีมงานนี่คืออ่านได้ก็
แม่น อ่านตอบตลอดไปหน่อยเนาะ
<laughs> แม่นพี่น้อง
แม่น
ทุกคอมเมนต์เขาก็ได้
อ่านทุกคำเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่านทุกคอมเมนต์คือกันไป
แม่น
อ่านเนาะนะ
หน่อยทางมาแชร์กันเนาะ
ใส่ใจเนาะใส่ใจใส่ใจ
แม่น
แม่นแม่น
บางทีเนาะก็มีคนเคยเขาถามมาอยู่ได้
คือเขาบ่ได้ข้ามไปแต่คอมเมนต์เนาะ
แม่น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 
แบบว่า เป็นจังไดเนาะนะเวลา
คอมเมนต์ก็คือเขาอ่านเองเลยเนาะ
แม่น
โดย
บ่ได้
แม่น
หนึ่งมาเวลาคอมเมนต์นะ
บ่ได้จ่ายไปอ่านให้บ่พี่น้องเอ้ย
อ่านเลยพี่น้อง
เวลาคอมเมนต์แล้วก็แบบ
แม่น
ถ้าแท้จริงนี่อ่านได้พ่อแม่พี่น้องอ่านเบิดเนาะแต่แบบ
อ่านเบิดเลย
ส่วนหลายบางเทื่อก็สิกดใจหรือว่าสิกดถ้าเป็นไทยเนาะก็สิกดครับหรือว่าเจ้าโดยไปจังซี่นะบางคนก็
แม่นแม่น
แม่นอาจสิแบบมันหลายคนนะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็
แม่เขาสิบ่ เขาเลยบ่ได้สามารถเขียนบรรยายให้เพิ่นฟังเนาะ
แม่น โดยนะแต่ทุกการที่ว่าตอบทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ว่าออกมาจากใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เนาะ
และก็ถ้าหากว่ามาตอบคอมเมนต์เนาะบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะ
โดยเนาะ
โดยโดย
ก็คือสิได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> หลายหลายดีเฮากับมันซักซ่านำก็มีเนาะ
แม่น
โดย
แม่นๆๆๆ
ก็โอ้ยก็คือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องก็
เนาะ เบิ่งว่าตาบ่หลายค่อนข้างคือสิหิวขนมเนาะพี่น้องเนาะ
หลายคนหลายความคิดนี่ก็ อยากกินน้ำได้บ่แซนเอาเนาะขอบใจหลายๆ
อ่ะว่าตา อยากกินน้ำบ่ โอ้กินขนมก่อนพ่อพี่น้องเนาะบัดนี้นะ
อยาก โดยอยากกินน้ำหลายกว่านะ
เอาว่าตาคิด
โอ้ขนมยังมาแซ่นี่
ขนมนี่สิเป็นขนม เพิ่นขนมหยังพ่อพี่น้องบ่แซงที่ซื้ออยู่ตลาดเซโนอะไรเนาะ
อ๋อ
ซื้อมาติดกับตะกร้ารถไว้นะว่าตาเพราะว่า เพื่อเนาะแบบว่าเฮาไปทางไหนทางหนึงนะแบบว่าบ่มีร้านกับข้าวกับน้ำเฮาก็สามารถกินได้นะเพราะว่าบางบ้านบางบ่อนบางที่เนาะก็บ่มีอันร้านอาหารเนาะ
โดย
ร้านอาหารไว้ให้เฮากินว่าซั่นซะนะก็เลยซื้อขนมติดไว้แล้วก็
โดยโดย
พอไว้อัน ห้องท้องไว้ก่อนนะ
โดย
โดย
ก็มา
เนาะ
อยากให้บ่เซ็นอันน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมานั่งโอ้ลมกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย คือแบบ เท่ได้ใดนิดนึงพี่น้องเขากล้องมาบ่เซนน่ะเนาะ
<laughs> รอบ่
รอรถเขากล้องบ่เซนเนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวจริง
อ่า บ่จิตกับคนรอแต่เก่าเนาะ
นี่บ่แม่นนี่พี่น้องเอ้ยแน่
ฮะ
ไงเป็นไงเนาะ
บ่แม่นบ่
ตัวจริงนี่ทั้งจ้อยทั้งแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาวันนี้ก็กินอาหารเสริมแน่
ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ
แม่นบ่
นะบ่จิตกินหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปนำกันกินหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กินหลายกินหลาย ก็หลายๆคนเนาะว่ามีเอื้อยอ้ายเพิ่นก็ ว่าแล้วก็เพิ่นก็สังเกตอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นหยังเนาะกินหยังคือบ่จ่อยบ่คือบ่ตุ้ยคือหมู่นะ
โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาใส่ก็จะได้ ขอตัวกลับก่อนวันนี้พ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างที่จะค่ำแล้วพ่อน้อยเนาะ
แม่นแม่น
แม่นก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณแม่เพชรมณีหลายหลายเนาะที่ฝากค่าน้ำมันมาให้กับทางเงินพอแซนเนาะแล้วก็ บาจิตบาต้าเนาะแล้วก็
โดย
รวมถึงทางเป็นเงินที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือกันนะเนาะต้องกราบขอบคุญขอบคุณ
แม่นแม่นแม่น
แม่เพชรมณีหลายหลายเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ
บ่ต้าเองเนาะก็คือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลาย
ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หลายเนาะที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องค่าน้ำมันให้นำเนาะก็แบ่งปันกันคนละเล็กละน้อยทางบ่แสนเพิ่นก็นำมาให้เนาะ
โดย แมน โดย
ครบสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าแซวกันเนาะหยอกกันเนาะแต่ละเทื่อโอ้ถ้าเป็นของบ่จิตนี่นับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุก
<laughs> แมน เนาะ <laughs> บ่เชื่อใจเพิ่นเนาะจิเนาะ
ขั้นตอนแม่น
บ่เชื่อใจบ่จิตเนาะ
เฮ็ดไปก็เพื่อความบันเทิงเนาะ
ว่าหยอกกันหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็
แม่นแม่น
แม่น
เพื่อให้ได้ยิ้มได้หัวบ่แม่นสิซีเรียสเคร่งขรึมตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ต้องมีหลายมุมนำเนาะว่าจิต
แม่น
แม่น
ว่าตา
บางคนก็ว่าจะหยอกกันแฮงได้พ่อแม่พี่น้องว่าจะหยอกกันแฮงหลาย
ว่าไงครับปกติเนาะเข้าใจก็คือแบบ
โดยปกติ
ทางเพิ่นเนี่ยก็เคยหยอกทางเฮาก็เคยหยอกเพิ่นคือกันเนาะว่าไงก็
แม่น โดยบ่ต้านี่สิเป็นคนเว้าหลายพ่อแม่พี่น้องเว้าไปแบบแนวใดมันสิแบบเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมีความสุขได้ยิ้มได้หัวก็เว้าไปพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ต่างคนต่างหยอกกัน แม่นแม่น แม่นแม่น
ก็ขอเพียงแต่ว่าเนาะเฮาบ่ไป เราทะเลาะวิวาทกับไผบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็
แม่นแม่น
เฮ็ดไปนะในสิ่งที่ว่า ให้คนอื่นยิ้มหัวได้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคแล้วซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ซุมเฮาก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะบ่แสนเนาะ
แม่นแม่น โดยเนาะ โดย อาจจะได้กล่าวคำว่าสบาย
แม่นพี่น้องแม่น
โดย
ดีเนาะขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะสบายด
ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดีบ๊ายบ
สบายดีี
บ๊ายบาย
าย <laughs> บ๊ายบายอีกพี่น้อง